การ์ตูนมายคราฟตอน เมืองร้าง ให้เสียงภาษาไทยโดย NongNa เองครับ
เดี๋ยวก่อนครับพี่นะ คลิปที่แล้วก็เพิ่งติดเกาะร้างไปเองไม่ใช่เหรอครับ
เอาหน้าเอาหน้าคลิปที่แล้วก็คลิปที่แล้วคลิปนี้เป็นเมืองร้างเดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ใหม่แล้วกันนะโอเคปะ
เอ่อโอเคก็ได้ครับพี่นะตามใจพี่นะเลยครับแล้วแต่พี่นะเลยงั้นผมไม่รบกวนแล้วครับเชิญตามสบายเลยครับพี่นะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อุ๊ยพูดกับตัวเองก็เป็นบ้าชัดๆเลยนะเนี่ย
เอ๊ะทำไมเมืองนี้มันแปลกๆจังเลยเห็นเขาบอกว่าเมืองเนี้ยเจริญรุ่งเรืองดีนี่นาอืมแปลกจังเลยนะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปสำรวจดูสักหน่อยแล้วว่ามีใครอยู่หรือเปล่า เอ้ย บรรยากาศมันช่างน่ากลัวจริงๆเลย ผู้คนก็ไม่มีสักคนเลยเนะ่ะ หายไปไหนกันหมดนะเอ้ยน่ากลัวชะมัด ไหนเขาบอกว่าเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองไงล่ะอือหือรุ่งเรืองกับผีอะดิใครแม่งเป็นคนบอกว่าเจริญรุ่งเรืองเนี่ยบ้านก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนนึงอือหือแถมหมาสักตัวนึงก็ยังไม่มีเดินผ่านเลยเนี่ยอือหือน่ากลัวชะมัด แต่ก็แปลกนะทำไมผู้คนถึงหายไปไหนกันหมดล่ะ อืมน่าสงสัยมากเลยฮะ นั่นมันอะไรนะ่ะ ใครกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยำยำยำโอ้โหเนื้องัวนี่มันอร่อยจริงๆเลยนะโอ้โหสดสดใหม่ๆนี่ฉันชอบจริงๆเลยล่ะถ้าได้กินเนื้อคนแล้วก็เนื้อมันจะเป็นยังไงนะฉันอยากลองชิมมันจริงๆเลย
นั่นมันซอมบี้นี่นะ
ยำยำยำฮะเมื่อกี้ใครพูดอะไรซอมบี้นะ อืมก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนี่นะสงสัยคิดไปเองละมั้งกินต่อดีกว่าเงียบเงียบเงียบโอ้ยแซ่บอีหลีเลยเนื้องัวเนี่ย
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ดีนะที่หลบทันถ้าหลบไม่ทันแล้วก็โดนมันฆ่าแน่เลยล่ะเฮ้ยมันเห็นเราไหมนะเมื่อกี้ เอ้ยดีนะรอดตัวไปเกือบไม่รอดแล้วล่ะเฮ้ยชวับอื้อหือมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยรู้ไหมถ้าฉันหัวใจวายตายไปแล้วก็ใครจะรับผิดชอบเลยเนี่ยเฮ้ยทีหลังถ้าจะมาแล้วก็ให้ซุ้มให้เสียงกันบ้างสิฉันจะเป็นหัวใจวายตายอยู่แล้วเนี่ยพวกแกเข้าใจไหม
เอ่อพอดีฉันต้องขอโทษด้วยนะฉันไม่รู้ว่าแกเป็นโรคหัวใจน่ะเดี๋ยวทีหลังฉันมาแล้วก็เดี๋ยวฉันจะให้ซุ้มให้เสียงแล้วกันนะคือวันนี้ฉันต้องขอโทษด้วยละกัน
อืมขอบใจมากเลยนะเฮ้อ นี่เรากำลังคุยกับใครอยู่เนี่ย ขอดูให้ชัดๆหน่อยแล้วกันฮึบอื้อหือเต็มตาเลย ไม่เชื่อหรอกขอดูอีกทีนึงแล้วกันเพื่อความแน่ใจอื้อหือเต็มตาเลยแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ง่ายมากเลยฉันก็จะกินแกยังไงล่ะ
ฮะนี่พูดจริงเหรอเนี่ยถ้างั้นก็
ลาก่อนละบาย
สับ
ขาแหลกนะเว้ย เฮ้ยหนีเสือปะจระเข้ชัดๆแบบนี้อ้ว ฮ่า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  แกหนีไปไหนไม่ได้หรอก ฉันจะจัดการแก แล้วฉันก็จะกินแกซะ ฮ่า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 
ขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะฉันยังไม่อยากตายปล่อยฉันไปเถอะนะเจ้าซอมบี้หมู
ฮ่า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 ฉันปล่อยแกไปไม่ได้หรอก เพราะค่ำคืนนี้ แกจะเป็นอาหารมื้อเด็ดของฉันละฮ่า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 
ไม่นะอย่าอย่าเข้ามานะ
แกเสร็จฉันแน
อย่าทำฉัน่ไม่ฮะนี่เจ้าซอมบี้หมูแกกำลังถูกแทงอยู่นะรู้ตัวไหม
ฮ่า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 แกอย่ามาหลอกฉันดีกว่านะแกคิดจะวิ่งหนีละสิท่าฉันไม่ให้ปล่อยแกไปหรอกเฮ้นี่มันดาบนี่นะทำไมเราถูกแทงล่ะเอ้ยมันมีพวกมาช่วยเหรอฝากไว้ก่อนเถอะและคราวหน้าฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย
นี่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า ให้เราช่วยไหมฮะ
เอ่อไม่เป็นอะไรมากครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาช่วยผมไว้แล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ เราชื่อลิสนะ แล้วเธอล่ะ
ผมชื่อสตีฟนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณลิสและขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ คนเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ แล้วคุณมาที่นี่ทำไมล่ะคะ คุณสตีฟ
อ๋อมีคนบอกว่าที่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองครับผมก็เลยจะมาอยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อ งั้นคนที่ไม่บอกคุณน่ะ เขาไม่หวังดีกับคุณนะคะ เพราะที่เนี่ยมันอันตรายมากเลยล่ะค่ะ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วสิ คุณไปพักที่บ้านฉันก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนมืดเนี่ยมันอันตรายมากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณลิสมากๆเลยนะครับที่ช่วยผมไว้แถมมีน้ำใจกับผมอีกผมซึ้งมากๆเลยครับบุญคุณนี้ผมจะไม่ลืมเลยครับ
ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้ค่ะ คุณสตีฟ
จบแล้วนะครับ ดูเสร็จแล้ว อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะจ๊ะ เด็กๆ
ถ้าอยากดูคลิปต่อไปแล้วก็สามารถกดได้ตรงที่รูปภาพวิดีโอเลยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับช่วงนี้ก็ติดเรียนอยู่นะครับเลยอาจจะไม่มีเวลาว่างทำสักเท่าไหร่ต้องขอโทษกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ